สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การสนทนาเจาะลึกเรื่องราวทางธรรมกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราหยิบเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งมาคุยกันค่ะ คือเรื่องจักขุปาลเถระวัตถุ
ครับ เรื่องของพระจักขุปาลเถระ
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าสำคัญมาก เพราะไม่ใช่แค่นิทานสอนใจนะคะ แต่มันเป็นที่มาของคาถาแรกสุดเลยในคัมภีร์ธรรมบท
ใช่ครับปฐมคถาเลย เหมือนเป็นการวางศิลาฤกษ์ปักหมุดหลักการสำคัญของพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้
โอ้งั้นก็คือเรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ครับผม เรื่องนี้จะพาเราไปดูแนวคิดหลักๆ เลยนะ คือเรื่องของใจหรือมโนเนี่ยมีพลังยังไง แล้วก็เจตนานี่สำคัญแค่ไหน แล้วผลของกรรมหรือวิบากมันทำงานยังไง ทั้งหมดนี้ผ่านชีวิตของพระจักขุปาลครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาไล่เลียงเรื่องราวของท่านกันตั้งแต่ตอนเป็นฆราวาสชื่อมหาปาละใช่ไหมคะ แล้วก็ไปบวชปฏิบัติธรรมเข้มข้นมากจนบรรลุธรรม แต่ตาบอดพอดี
ครับ แล้วก็ไปถึงเรื่องกรรมเก่าในอดีตชาติด้วยว่าทำไมถึงต้องตาบอด แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องใจเป็นประธาน แล้วก็เจตนานั่นแหละคือกรรม
ซึ่งข้อมูลเราก็จะอิงจากอรรถกถาธรรมบท แล้วก็มีเอกสารวิเคราะห์อื่น ๆ ประกอบด้วยนะคะ
เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพชัดๆ ครับว่า พุทธศาสนาให้ความสำคัญกับเรื่องข้างใน คือจิตใจเรายังไง แล้วกฎแห่งกรรมเนี่ยมันดูซับซ้อนนะ แต่จริง ๆ มันก็ตรงไปตรงมา มีเหตุมีผลของมัน
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มกันเลย ตอนเป็นฆราวาสท่านคือมหาปาละ
ครับ เป็นเศรษฐีเลย เมืองสาวัตถีรวยมาก แต่ไม่มีลูก ชีวิตทางโลกนี่สมบูรณ์พร้อม
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้ท่านสนใจทางธรรมล่ะคะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ท่านเห็นคนเยอะแยะเลย อุบาสกอุบาสิกาถือดอกไม้ของหอมไปวัดพระเชตวันกัน
ท่านก็สงสัยเลยตามไปดู
ใช่ครับ ตามไปแล้วก็นั่งฟังธรรมอยู่ข้างหลังสุดเลย บังเอิญวันนั้น พระพุทธเจ้าท่านเห็นพอดีว่ามหาปาละเนี่ยมีแววมีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมได้
แล้วพระองค์สอนอะไรคะ ถึงเปลี่ยนใจมหาเศรษฐีได้ขนาดนั้น
พระองค์แสดงธรรมเป็นลำดับขั้นเลยครับ ที่เรียกว่าอนุปุพพิกถา มี 5 ขั้นตอน เหมือนค่อยๆ ล้างใจไปทีละสเต็ป
อ๋อ ห้าขั้นตอนมีอะไรบ้างคะ
เริ่มจากทานคถา เรื่องการให้ทานละความตระหนี่ก่อน พอง่ายขึ้นก็ไปศีลคถา เรื่องศีล การประพฤติตัว จากนั้นก็สัคคคถา คือให้เห็นผลบุญว่าทำดีแล้วได้ไปสวรรค์นะ มีความสุขนะ
พอเห็นสุขในสวรรค์แล้ว ก็ต้องชี้ให้เห็นว่ามันยังไม่สุด
ถูกต้องครับ ขั้น 4 คือกามาทีนพคือโทษของกาม แม้แต่สุขในสวรรค์มันก็ยังไม่เที่ยง ไม่ใช่ที่สุด พอเห็นโทษตรงนี้แล้ว ขั้นสุดท้ายก็คือ เนคขมานิสงส์คืออานิสงส์ของการออกจากกาม การบวชนี่แหละ คือทางสงบที่แท้จริง ยั่งยืนกว่า
โห เป็นลำดับขั้นที่ลึกซึ้งมากนะคะ ค่อยๆ จูงใจไปทีละขั้น จนเห็นทางสว่างเลย
ใช่ครับ มหาปาละฟังแล้วเกิดปัญญา เห็นเลยว่า ทรัพย์สินร่างกายมันเอาไปไม่ได้จริง ๆ นะ การบวชสิคือสาระแท้
ก็เลยตัดสินใจขอบวชเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ ทูลขอบวชเลย พระพุทธเจ้าก็ถามเรื่องญาติก่อน ท่านก็เลยกลับไปบ้าน ไปยกสมบัติให้น้องชาย ชื่อนายจุลปาละ
น้องชายว่าไงคะ ยอมง่ายๆเหรอ
ก็ทัดทานนะครับ ไม่อยากให้พี่บวช แต่ท่านมหาปาละตัดสินใจแน่วแน่แล้ว เพราะเข้าใจธรรมแล้วจริง ๆ ก็ยืนยันคำเดิมแล้วก็ออกบวชครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เด็ดเดี่ยวมากค่ะ จากเศรษฐีกลายเป็นพระ ทีนี้พอท่านบวชเป็นพระจักขุปาแล้วการปฏิบัติของท่านนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งครับ เข้มข้นมาก พอเรียนกรรมฐานเสร็จเข้าพรรษาปุ๊บ ท่านตั้งสัจจะเลย เรียกว่าวิริยะอธิษฐาน คือตลอด 3 เดือนเต็มเนี่ย
จะไม่นอนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จะอยู่ใน 3 อิริยาบถเท่านั้น ยืนเดินนั่ง ห้ามเอนหลังแตะพื้นเด็ดขาด
โห แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วค่ะ แล้วร่างกายจะไหวเหรอคะไม่พักผ่อนเลย
ก็ไม่ไหวสิครับ สุดท้ายก็เกิดเรื่อง ท่านอาพาธป่วยทางตา อาการหนักขึ้นเรื่อย
แล้วก็มีหมอมารักษา
ๆ ครับ มีหมอมารักษา แล้วจุดนี้แหละครับที่มาเป็นคอนฟ lict ครั้งใหญ่
คือยังไงคะ
หมอบอกว่าต้องหยอดตา แล้วยาจะได้ผลดีที่สุดเนี่ย ท่านต้องนอนหยอด
อ้าว
ซึ่งขัดกับสัจจะที่ตั้งไว้เป๊ะเลยว่าจะไม่นอน แล้วท่านทำยังไงคะ เลือกอะไรระหว่างตากับสัจจะ
ท่านเลือกสัจจะครับ ท่านคิดเลยนะว่า ตาจะบอดก็ช่างมันเถอะ แต่เราจะไม่ยอมเสียสัจจะที่ตั้งไว้ คือยอมตาบอดเพื่อรักษาข้อปฏิบัติทางใจ เด็ดเดี่ยวจริง ๆ ค่ะ แล้วหมอว่าไงคะ
หมอก็ต้องยอมแพ้ครับ ก็เลิกการรักษาไปเพราะคนไข้ไม่ยอมทำตามวิธีรักษา
เป็นการตัดสินใจที่แสดงว่าท่านให้ค่ากับการปฏิบัติทางใจสูงกว่าร่างกายจริง ๆ นะคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ท่านก็ยิ่งเร่งความเพียรหนักขึ้นไปอีก เตือนตัวเองตลอด จนคืนสุดท้ายของการปฏิบัติแบบสุดๆ เนี่ย ช่วงใกล้สว่างพอดีเลยครับ ที่เรียกว่า ปัจจุสมัย
ตอนนั้นเองที่ท่านบรรลุธรรม
ใช่ครับ ข้อมูลตรงกันหมดเลย คือในขณะที่จิตท่านหลุดพ้น บรรลุเป็นพระอรหันต์พอดีเป๊ะ ประสาทตาหรือจักขุประสาทเนี่ย ก็ดับลงพร้อมกัน
โห บรรลุธรรมปุ๊บ ตาบอดปั๊บพอดีเลย อันนี้น่าทึ่งมากนะคะ ไม่ใช่ว่าบอดก่อนหรือหลัง
ครับ เหมือนการแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย สละตาเนื้อเพื่อให้ได้ตาธรรม คือปัญญาเห็นแจ้งอย่างสมบูรณ์
แต่เรื่องนี้ก็สร้างความสงสัยให้พระรูปอื่นๆ ใช่ไหมคะว่าทำไมพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้วถึงยังต้องตาบอดอีกล่ะ
ถูกต้องครับ พระท่านก็สงสัยกัน ก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เลยเฉลยด้วยการเล่าเรื่องบุพกรรม คือกรรมเก่าในอดีตชาติของพระจักขุปาลให้ฟัง ตรงเป๊ะเลยครับ พระพุทธเจ้าแล้วว่าอดีตชาติหนึ่งเนี่ย พระจักขุปาลเคยเกิดเป็นหมอรักษาตา เก่งด้วยนะ เป็นจักษุแพทย์เลย
แล้วไปทำอะไรไว้คะ
มีผู้หญิงยากจนคนหนึ่งตาใกล้บอด มารักษา แล้วก็สัญญากับหมอว่า ถ้าหมอรักษาตาหนูหาย หนูยอมเป็นทาสหมอเลย พร้อมลูกๆด้วย
แล้วหมอก็รักษาหาย
หายครับ รักษาจนกลับมามองเห็นปกติเลย แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเกิดเสียดายไม่อยากเป็นทาสก็เลยโกหกหมอ
โกหกว่ายังไม่หายเหรอคะ
ใช่ครับ โกหกว่า โอ้ยหมอตอนนี้ตายิ่งแย่กว่าเดิมอีก
อ้าว โกหกซะงั้น แล้วหมอรู้ไหมคะ
รู้ทันทีเลยครับว่าโดนโกงแล้ว ทีนี้แหละเกิดเรื่องเลย หมอโกรธมาก รู้สึกเหมือนโดนหลอกโดนหักหลัง จิตใจนี่แบบว่าขุ่นมัวอาฆาตแค้นเลย ที่เรียกว่าจิตประทุษเถนะ คือจิตที่ถูกความโกรธประทุษร้าย
แล้วหมอทำยังไงคะ โกรธแล้วแก้แค้นเหรอ
แก้แค้นครับ ด้วยความโกรธนั่นแหละ หมอเลยแกล้งทำยาขนานใหม่ แต่แอบผสมยาพิษลงไป
ฮะ ยาพิษเลยเหรอคะ
ทั้งสองข้างที่เคยหายดีแล้ว ก็บอดสนิททันทีเลย
หู อันนี้แรงมากค่ะ ไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกาย แต่คือใช้ความรู้ในอาชีพมาทำร้ายเลย แล้วเจตนาก็คืออาฆาตแค้นล้วนๆ
ถูกต้องครับ กรรมนี้เลยหนักมาก ไม่ใช่แค่ผลคือตาบอดนะ แต่เพราะ 1. ทรยศวิชาชีพตัวเอง 2. เจตนาคือความอาฆาตพยาบาท มันเป็นมโนทุจริต คือคิดชั่ว แล้วก็นำไปสู่กายทุจริต คือทำชั่วทางกายแบบเต็มๆเลย
มีหน้าล่ะคะ ผลกรรมถึงได้แรงขนาดนี้ ตามมาจนถึงชาติสุดท้ายเลย
ครับ ต้องตาบอดไปหลายชาติเลย เศษกรรมยังตามมาถึงชาตินี้ แม้จะบำเพ็ญเพียรจนเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม กรรมที่ทำด้วยเจตนาร้ายแรงนี้มันตามนานจริง
เรื่องนี้เคลียร์เรื่องกฎแห่งกรรมเลยค่ะ แต่เหมือนจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มาตอกย้ำเรื่องเจตนาให้ชัดขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ๆ มีครับ คือหลังจากที่ท่านตาบอดแล้วเนี่ย คืนหนึ่งฝนตก พอฝนหยุด ท่านก็ออกมาเดินจงกรมตามปกติ ทีนี้ด้วยความที่มองไม่เห็น ท่านก็เลยไปเหยียบพวกแมลงเม่า หรือสัตว์เล็ก ๆ ที่มันออกมาหลังฝนตกนะครับ ตายไปเยอะเลย
โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เจตนาเลย
ใช่ครับ ไม่มีเจตนาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะมองไม่เห็น
แล้วก็เลยเกิดเรื่องเข้าใจผิด
ครับผม พอเช้ามาพระกลุ่มหนึ่งมาเยี่ยม เห็นซากแมลงเต็มทางจงกรม ก็คิดไปว่า ตายแล้ว พระเถระแก่ๆรูปนี้ฆ่าสัตว์นี่นา พอไม่รู้ว่าท่านมองไม่เห็น ก็เลยเอาเรื่องไปฟ้องพระพุทธเจ้า
ประเด็นนี้เทียบกับเรื่องในอดีตได้ชัดเลยนะคะ การกระทำเหมือนจะคล้ายกัน คือมีผลกระทบต่อผู้อื่นสัตว์อื่น แต่เจตนาต่างกันลิบลับเลย แล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงคะ
ตรงนี้สำคัญมากครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดสินทันที แต่ทรงถามพระกลุ่มนั้นก่อนว่า พวกเธอเห็นตอนที่จักขุปาลเหยียบสัตว์พวกนั้นไหม ว่าเขามีเจตนาจะฆ่าหรือเปล่า
พระกลุ่มนั้นก็ต้องตอบว่า ไม่เห็น ใช่ไหมคะ เพราะเห็นแต่ซาก
ถูกต้องครับทูลว่ามิได้เห็นพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสชี้เลยว่าพวกเธอไม่เห็นเจตนาของจักขุปาลฉันใดจักขุปาลเองที่ตาบอดก็ไม่เห็นสัตว์เหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วก็สรุปหลักการสำคัญว่า ธรรมดาพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่มีเจตนาจะฆ่าสัตว์แล้วเพราะกิเลสหมดแล้วจิตไม่มีวัฏกะเจตนาคือเจตนาที่จะฆ่าอีกต่อไป
นี่คือที่มาของพุทธพจน์ที่ว่าเจตนาหามภิกขเวกัมมังวทานมิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละ คือกรรมสินะคะ
ใช่เลยครับเรื่องนี้มันเทียบกันชัดมาก
ค่ะ
ยังไงคะอดีตชาติตอนเป็นหมอมีเจตนาร้ายเต็มๆเลยอาฆาตบวกกับการกระทำคือให้ยาพิษ อันนั้นคืออกุศลกรรมหนักส่งผลยาว
ค่ะ
แต่ปัจจุบันชาติตอนเดินจงกรมแม้มีการกระทำคือเหยียบแต่ไม่มีเจตนาฆ่าอันนี้ก็ไม่ถือเป็นกรรมปาณาติบาต
กระจ่างเลยค่ะเรื่องเจตนา แล้วจากเรื่องกรรมเก่าของหมอที่มีใจที่ถูกประทุษร้ายเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยเชื่อมไปถึงคาถาแรกในธรรมบทเลยใช่ไหมคะ
มั่นยำครับ พระองค์ทรงแสดงคาถาที่หนึ่งของยมกวรรคหมวดธรรมที่เป็นคู่กันเหมือนประกาศหลักการสำคัญข้อนี้เลยว่า
ว่ายังไงคะ
มโนปุพพงคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา มนสาเจปทุเทนะภาสติวากโรติวาตโตนังทุกขมันเวติจักกัมวาวหโตปะทัง
แปลว่าอะไรคะคาถานี้
แปลง่ายๆคือธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าคนเรามีใจร้ายใจที่ถูกประทุษร้ายแล้วปทุเทนะเนี่ยไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรทุกมันก็จะตามเขาไปเหมือนล้อเกวียนที่ตามรอยเท้าวัวที่ลากมันไปนั่นแหละ
โห ชัดเลยค่ะ ใจร้ายปทุเทนะก็คือใจหมอตอนนั้น ทุกข์ก็คือผลกรรมตาบอดแล้วล้อเกวียนนี่เห็นภาพเลยนะคะ คือกรรมหนักที่มันตามติดบททับหนีไม่ได้เลย
ใช่ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากแต่การจะเข้าใจเรื่องใจเป็นประธานให้ครบจริงๆต้องดูคาถาคู่กันด้วย คือคาถาที่สอง
อ๋อ ยมกวรรคคือธรรมะเป็นคู่คู่ต้องดูคู่กัน
ครับผมคาถาที่สองมาจากอีกเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องมัทธกุณฑลีมานพ
เรื่องนั้นเป็นยังไงคะเล่าย่อๆให้พอเห็นภาพเปรียบเทียบหน่อยค่ะ
ได้ครับ มัทธกุณฑลีเป็นลูกเศรษฐีขี้เหนียวมากพ่อขี้เหนียวสุดๆพอลูกป่วยหนักก็ไม่ยอมเสียเงินหาหมอ
อ้าว แล้วลูกเป็นไงคะ
ก็อาการทรุดหนักใกล้ตาย พ่อกลัวคนมาเยี่ยมบ้านแล้วเห็นสมบัติเลยเอาลูกไปนอนนอกชานบ้าน
โห น่าสงสารจังค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่นอนรอความตายอยู่นั่นแหละครับพระพุทธเจ้าทรงเห็นด้วยพระญาณก็เลยเสด็จมาโปรดยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วมานพทำยังไงคะ มีแรงว่ายไหม
ไม่มีแรงเลยครับแค่เห็นพระพุทธเจ้ามาก็ทำได้แค่ทำจิตให้เลื่อมใส คือมองพระองค์ด้วยใจที่ผ่องใสศรัทธาแค่นั้นจริงๆ
แค่นั้นเองเหรอคะ แล้วผลเป็นยังไง
พอสิ้นใจปุ๊บ ด้วยจิตที่เลื่อมใสตอนสุดท้ายนั่นแหละครับ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีเลย
ไม่น่าเชื่อ แค่พลังจิตสุดท้ายจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นที่มาของคาถาที่สอง
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสคาถาคู่กัน โครงสร้างคล้ายกัน แต่ผลตรงข้ามเลย
ว่า
มโนปุถทังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตโตนังสุขมโนติ ชายาวะอนปายินีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าคนเรามีใจผ่องใสแล้วปสันเนนะ พูดก็ตาม ทำก็ตาม สุขมันก็จะตามเข้าไป เหมือนเงาตามตัวไม่เคยหนีหายไปไหนเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือเปิดธรรมบทมาก็วางหลักใหญ่เลย ใจนี่แหละตัวกำหนด ถ้าใจร้ายผลคือทุกข์ตามติดเหมือนล้อเกวียน ถ้าใจใสแม้ทำอะไรได้ไม่มาก ผลคือสุขตามติดเหมือนเงาตามตัว
ชัดเจนมากครับ สังเคราะห์ได้เลย 1. ใจร้ายใจขุ่นพทุเทนะ ทุกตามติดเหมือนล้อเกวียน หนัก เลี่ยงยาก 2. ใจใส ใจผ่อง ปสันเนนะ สุขตามติดเหมือนเงา เบา ไม่แยกจากกัน
เป็นการเปิดประเด็นธรรมบทที่ทรงพลังมากค่ะ สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดของพระจักขุปานี้สอนอะไรเราได้บ้างคะ หลักๆเลย
โอ้ หลักใหญ่ ๆ ชัด ๆ เลยนะครับ มี 3 ประเด็น 1. พลังของใจ มโน ย้ำเลยว่าใจนี่แหละจุดเริ่ม เป็นตัวกำหนดทุกอย่าง คำพูดการกระทำมันสะท้อนจากใจข้างใน 2. เจตนาสำคัญสุด เจตนา ตอกย้ำเลยว่าตัวกรรมแท้ ๆ คือเจตนา ไม่ใช่แค่ action ข้างนอก เทียบเรื่องหมอกับเรื่องเหยียบแมลงนี่ชัดมาก 3. ผลกรรมเที่ยงธรรม วิบาก แสดงให้เห็นว่ากรรมที่ทำไปแล้วโดยเฉพาะที่เจตนาร้ายแรง มันไม่หายไปไหน ตามให้ผลแน่ ๆ เหมือนล้อเกวียนนั่นแหละครับ
นอกจาก 3 ข้อนี้แล้วยังมีประเด็นเรื่องกรรมเก่ากับกรรมใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ อันนี้ลึกซึ้ง คือแม้แต่พระอรหันต์เนี่ย ท่านไม่สร้างกรรมใหม่ที่จะทำให้เกิดอีกแล้วนะ แต่ก็ยังต้องรับเศษกรรมเก่าอยู่ อย่างกรณีนี้คือตาบอด
แต่กรรมเก่าก็ไม่ได้ขวางการบรรลุธรรม
ถูกต้องครับ กรรมเก่าตาบอด ขวางผลของกรรมใหม่ฝ่ายดี คือความเพียรในปัจจุบันจนบรรลุธรรมไม่ได้
แปลว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่มาจากอดีตที่เราต้องรับ แต่เราก็ยังสร้างปัจจุบันกับอนาคตที่ดีได้ ด้วยความเพียรของเราเอง
ใช่เลยครับ เป็นความสมดุลที่น่าคิดมาก ผลของอดีตเหมือนล้อเกวียนนะ เราอาจต้องเจอแต่พลังของปัจจุบัน ความเพียรก็สร้างสิ่งสูงสุดได้เหมือนเงาแห่งความสุข มันปฏิเสธความคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดตายตัวไปแล้ว แต่ยืนยันหลักกรรมวาทคือเชื่อเรื่องกรรมและการกระทำในปัจจุบัน
เป็นบทสรุปที่ดีมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งความเข้าใจแล้วก็ได้กำลังใจด้วย วันนี้เราคุยกันเรื่องพระจักขุปาลได้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันมีอะไรอยากฝากให้ไปคิดต่อไหมคะ
อาจจะลองกลับไปคิดดูเล่นๆก็ได้ครับว่า ไอ้เจตนาที่เรามีในใจตอนพูดตอนทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย ไม่ว่าดีไม่ดีหรือเฉยๆเนี่ย มันกำลังสร้างทางเดินชีวิตเราในระยะยาวอยู่หรือเปล่านะ แล้วการเข้าใจว่า บางทีเราก็ต้องยอมรับผลจากอดีตที่ตามมาเหมือนล้อเกวียนนะ แต่ขณะเดียวกันเราก็มีพลังในปัจจุบันที่จะสร้างความสุขสร้างสิ่งดีๆ ได้เหมือนเงาตามตัวเนี่ย มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตต่อไป อย่างเข้าใจและมีพลังมากขึ้นได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปใคร่ครวญกันดูครับผม.